สวัสดีค่ะ วันนี้ My Sweet Home จะมาชวนทำต้มกะทิสายบัวปลาทูทานกันนะคะ เริ่มจากการเตรียมสายบัวล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ปลาทูนะคะเลือกมาตัวกำลังงาม ล้างทำความสะอาดเช่นกัน เราจะต้มด้วยมะดันนะคะ ใช้ความเปรี้ยวจากมะดัน ต้มแล้วก็คั้นน้ำเตรียมน้ำตาลทรายน้ำปลาไว้ด้วย เรามาทำน้ำแกงกันด้วยหอมแดง พริกไทยป่นแล้วก็ปลาทูแกะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาตำหรือมาปั่นตามใจชอบ เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปน้ำกะทิที่เตรียมไว้ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะปรุงรสเลยนะคะ ด้วยน้ำมะดัน น้ำตาลทราย และก็น้ำปลา เสร็จแล้วทำให้ปลาทูสวยๆ โดยวิธีนำปลาทูนะคะ มาต้มในน้ำกะทิเปล่าๆก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะปลาทูก็จะออกมาอย่างสวยงาม ตักขึ้นไว้พักไว้นะคะ เราพักไว้ก่อนนะคะ แบ่งแยกกันเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยววางปลาทูจะได้ปลาทูงามๆนะคะนะ เราจะได้ปลาทูงามๆนะ เสร็จแล้วนะคะ จากขั้นตอนนี้เราก็มาชิมน้ำแกงอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ อ่า ถ้ายังไม่เปรี้ยวใส่มะดันไปอีก จากนั้นก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็เริ่มทยอยใส่สายบัวของเราลงไป กดให้จมนะคะ เราก็จะได้สายบัวนุ่มๆ เสร็จแล้วเราก็ตักนะคะ ต้มสายบัววางหน้าด้วยปลาทูงามๆที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ทานอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูแลสุขภาพปากฟันกันด้วย ที บี เดน และก็สุขภาพผิว สุขภาพกายกันด้วยผลิตภัณฑ์เจเนส เราจะมีความสุขทั้งกายและใจกันค่ะ